ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะพร้อมกับมอบนโยบายการปฏิบัติงานให้กับกำลังพลในงานชายแดนในพื้นที่จังหวัดนครพนมค่ะ ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงานของที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะโดยได้รับฟังการบรรยายสรุปแผนการปฏิบัติงานของที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมทั้งได้มอบนโยบายข้อเน้นย้ำและข้อห่วงใยโดยเน้นการปฏิบัติงานเชิงรุกทางด้านการข่าวด้านยุทธวิธีและด้านกิจการพลเรือนอย่างประสานสอดคล้องเพื่อให้สามารถขจัดเงื่อนไขการกระทำผิดกฎหมายในทุกรูปแบบและการปราบปรามผู้มีอิทธิพลอันจะส่งผลให้พื้นที่เกิดความเข้มแข็งประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ ทั้งนี้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีต้องการขับเคลื่อนในการป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนในทุกรูปแบบซึ่งจะดำเนินการในทุกพื้นที่ในห้าจังหวัดชายแดนนะคะได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมและจังหวัดมุกดาหารค่ะโดยจะเป็นการบูรณาการกำลังจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมาผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้ให้หน่วยในพื้นที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีให้มีการบูรณาการด้านการข่าวด้านกำลังทรัพยากรแผนงานโครงการต่างๆร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติในการป้องกันสกัดกั้นและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนกับส่วนราชการฝ่ายปกครองตำรวจผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนเสริมการปฏิบัติในทุกพื้นที่เพื่อให้มีกำลังที่เพียงพอในการควบคุมพื้นที่โดยให้บูรณาการเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนทางน้ำและทางบกเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามช่องทางท่าข้ามธรรมชาติรวมทั้งการใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจการเวลากลางคืนเพิ่มความเข้มงวดในการตั้งจุดตรวจตามเส้นทางหลักและเส้นทางรองเพื่อสกัดกั้นการเล็ดลอดเข้าสู่พื้นที่ตอนในและสกัดกั้นการลักลอบการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนอย่างเต็มขีดความสามารถและมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ